ข้อความในปกิณกะพุทธวงศ์เนี่ยนะ ข้อ27หน้า736ถ้าถอยหลังนับจากกัปนี้ไปเนี่ยนะจำนวนกัปที่นับไม่ได้ที่เราเรียกว่าอสงไขยเนี่ย หรือว่าพอแล้วเลิกแล้วเลิกนับแล้ว คำว่าอสงไขยแปลว่าเลิกนับหรือไม่นับอีกต่อไป ถ้าหากว่าเลิกนับอยู่4ครั้งด้วยกันเนี่ยนะหรือว่านับไม่ได้4ครั้งเนี่ยมีพระพุทธเจ้าผู้นำพิเศษเกิดขึ้นในโลก โดยเฉพาะเมื่อ4อสงไขยแสนกัปที่แล้วเนี่ยนะ มีพระพุทธเจ้า4องค์คือพระพุทธเจ้าตันหังกรเมธังกรสรณังกรและพระพุทธเจ้าทีปังกร พระองค์เหล่านั้นผู้ชินเจ้ามีในกัปเดียวกัน อันกัปนั้นมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลก4พระองค์ แล้วก็หมดอสงไขยที่1ผ่านไป โลกว่างจากพระพุทธศาสนา1อสงไขยด้วยกัน ต่อจากสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าทีปังกร พระพุทธเจ้าผู้นำโลกพระนามว่าโกณทัญญะมีพระองค์เดียวในกัปหนึ่งทรงยังหมู่ชนเป็นอันมากให้ข้ามโอคะ ก็คือระหว่างกัปของพระพุทธเจ้าพระนามว่าทีปังกรและโกณทัญญะเป็นอันตรกัปนับไม่ถ้วนก็คือเป็นอสงไขยเลยแหละ ห่างกันมากจากพระพุทธเจ้าทีปังกรถึงพระพุทธเจ้าโกณทัญญะว่างไปหนึ่งอสงไขย ต่อจากสมัยพระโกณทัญญะพุทธเจ้าก็มีพระพุทธเจ้าผู้นำพระนามว่ามังคละ ระหว่างกัปของพระพุทธเจ้าทั้งสองนั้นเป็นอันตรกัปนับไม่ถ้วนหมายความว่าตั้งแต่พระพุทธเจ้าโกณทัญญะถึงพระพุทธเจ้ามังคละนั้นห่างกันเป็นอสงไขย พระมุนีสุมังคละสุมณะเรวตะโสภิตะทั้งสี่องค์นั้นผู้มีจักษุธรรมแสงสว่างแม้เหล่านั้นก็เกิดขึ้นในกัปเดียวกัน นะก็ถือว่าเป็นกัปที่เจริญรุ่งเรืองมากมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นสี่องค์คือพระพุทธเจ้าสุมังคละสุมณะเรวตะและโสภิตะ ต่อจากสมัยของพระพุทธเจ้าโสภิตะก็มีพระมหามุนีพุทธเจ้าพระนามว่าอโนมัทสี ระหว่างกัปของพระพุทธเจ้าทั้งสององค์นั้นเป็นอันตรกัปนับไม่ถ้วนก็คือจากพระพุทธเจ้าพระนามว่าโสภิตะถึงอโนมัทสีเนี่ยห่างกันหนึ่งอสงไขย เรียกว่าว่างจากพระพุทธศาสนาเป็นอสงไขย พระพุทธเจ้าผู้นำคือพระพุทธเจ้าอโนมัทสีปทุมะและนารทะพระมุนีพุทธเจ้าผู้ทำที่สุดแห่งความมืดแม้เหล่านั้นก็ได้มีในกัปเดียวกัน คือในกัปนั้นนะเมื่อหนึ่งอสงไขยที่แล้วถอยจากนี้ไปมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น3พระองค์ สองพระองค์นะปทุมะกับนารทะ ต่อจากสมัยของพระนารทะพุทธเจ้าก็มีพระพุทธเจ้าผู้นำพระนามว่าปทุมุตตระทรงอุบัติในกัปหนึ่งทรงอย่างหมู่ชนเป็นอันมากให้ข้ามโอคะ นะมันพระพุทธเจ้าประนามว่าปทุมุตตระนี่ห่างจากนี้ไปเท่าไหร่ แสนกัปเนี่ยนะปทุมุตตระนี่แสนกัป เพราะฉะนั้นในระหว่างพระพุทธเจ้าพระนามว่านารทะถึงพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระเป็นอันตรกัปนับไม่ถ้วนก็คือเป็นอสงไขยเลยห่างมาก ในกัปที่แสนเนี่ยนะถอยจากกัปนี้ไปมีพระมหามุนีพระองค์หนึ่งพระนามว่าปทุมุตตระผู้รู้แจ้งโลกผู้ควรของต้อนรับของบูชา ใน 30,000 กัปต่อจากพระปทุมุตตระพุทธเจ้าก็มีพระพุทธเจ้าสององค์คือพระพุทธเจ้าสุเมธะและพระพุทธเจ้าสุชาตะ ใน 1,800 กัปก็มีพระพุทธเจ้า3พระองค์เกิดขึ้นคือพระปิยทัสสีอัฏฐทัสสีและธรรมทัสสี ต่อจากพระพุทธเจ้าพระนามว่าสุชาตะพระพุทธเจ้า3พระองค์ผู้สูงสุดแห่งสัตว์สองเท้าไม่มีบุคคลใดเปรียบเทียบในโลก เสด็จอุบัติขึ้นในกัปเดียวกัน ต่อจากกัปนี้ไปเนี่ยนะในกัปที่94มีพระมหามุนีพระองค์เดียวพระนามว่าเศรษฐะผู้รู้แจ้งโลกผู้ยอดเยี่ยมโดยบุญและลักษณะเนี่ยนะบุญญลักษณ์ก็คือหมายความว่าลักษณะแต่ละส่วนของพระองค์นั้นบุญบารมีที่พระองค์สร้างมาตกแต่ง ต่อจากกัปที่92นับแต่กัปนี้มีพระผู้นำสองพระองค์คือพระสัมพุทธเจ้าติสสะและพระปุสสะผู้ไม่มีผู้เสมอไม่มีบุคคลเปรียบ ต่อแต่กัปนี้ในกัปที่91มีพระพุทธเจ้าผู้นำโลกพระนามว่าวิปัสสีพระพุทธเจ้าแม้พระองค์นั้นทรงประกอบด้วยพระมหากรุณาทรงปลดเปลื้องสัตว์ทั้งหลายจากเครื่องผูกพันแล้ว ต่อจากกัปนี้ในกัปที่31มีพระผู้นำสององค์คือพระพุทธเจ้าสิกขีและเวสสภูผู้ไม่มีผู้เสมอไม่มีบุคคลเปรียบ ในภัตตกัปกับนี้เนี่ยนะกับเราทุกวันเนี่ยก็มีพระพุทธเจ้าผู้นำสามพระองค์เกิดขึ้นแล้วคือพระพุทธเจ้ากกุสันทะโกนาคมนะและพระกัสสปะ จวบจนถึงพระพุทธเจ้าของเราผู้เป็นสัมพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบันอนาคตต่อไปก็คือพระเมตไตรเนี่ยนะพระศรีอริยเมตไตรพระพุทธเจ้าในอนาคตเพราะฉะนั้นในกัปนี้มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น5พระองค์เป็นปราชญ์ผู้กรุณาต่อโลกผู้หวังปลดเปลื้องโลกให้พ้นจากทุกข์ บรรดาผู้พระผู้เป็นธรรมราชาเหล่านั้นพระโคตมะพุทธเจ้าพระองค์นั้นพร้อมทั้งพระสาวกบอกทางนั้นคือบอกอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์8แก่เหล่าสัตว์อื่นหลายโกฏ แล้วก็ปรินิพพานไปแล้วแหละ ก็คือพระพุทธเจ้าทั้ง28พระองค์นั้นปรินิพพานไปแล้วนะสี่อสงไขยแสนกัปเนี่ยนะมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น28พระองค์พระพุทธเจ้าเหล่านั้นก็อันตรธานไปจากโลกแล้วพระพุทธเจ้าเหล่านั้นสงเคราะห์เกื้อกูลอนุเคราะห์แก่โลกช่วยโลกให้พ้นจากทุกข์และพระองค์ก็ดับขันธ์ปรินิพพานประดุจดวงอาทิตย์ที่ส่องสว่างในยามกลางวันแล้วก็ล่วงลับคล้อยไป ย้อนกลับมาว่าในกัปเดียวกันมีพระพุทธเจ้า5องค์คือกัปนี้นะกัปนี้มีพุทธเจ้าเกิดขึ้น5องค์มีกกุสันทะโกนาคมนะกัสสปะพระพุทธเจ้าของเราและอนาคตพระเมตไตร ส่วนถอยหลังไปเมื่อ31กัปเนี่ยนะจากกัปนี้ถอยหลังไปมีพุทธเจ้าเกิดขึ้น2องค์พระพุทธเจ้าสีขีและเวสสภูถ้าถอยหลังไปอีก91กัปมีพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีเกิดขึ้นถ้าถอยหลังไป92กัปมีพระพุทธเจ้าติสสะและปุตสะ ถ้าถอยหลังไป94กัปมีพระพุทธเจ้าสิทธัตถะเกิดขึ้นถ้าถอยหลังไป ประมาณ 1,800 กัป เนี่ยนะ 1,800 กัปมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น3องค์พระปิยทัสสีอัฏฐทัสสีและธรรมทัสสีถ้าถอยหลังไป 30,000 กัปมีพระพุทธเจ้าเกิด2องค์คือพระสุเมธะและสุชาตะ ถ้าถอยหลังไปแสนกัปมีพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตระเกิดขึ้น ถ้าถอยหลังไป นะถ้าถอยหลังไปเท่าไหร่ คือสมัยที่พระพุทธเจ้าปทุมะกับนารทะเนี่ยนะ อ๋ออสงไขยที่4ก็คือถ้าถอยหลังไป1อสงไขยว่างั้นเถอะ1อสงไขยแสนกัปมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น3องค์คือ อโนมัทสีปทุมะและนารทะ ถ้าถอยหลังไป2อสงไขย ก็มีพระพุทธเจ้าพระนามว่าสุมังคละสุมณะเรวตะและโสภิตะถ้าถอยหลังไป3อสงไขยมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นองค์เดียวคือพระพุทธเจ้าโกณทัญญะถ้าถอยหลังไป4อสงไขยแสนกัปมีพระพุทธเจ้าตันหังกรเมธังกรสรนังกรและทีปังกรเนี่ยนะ ระยะเวลาเนิ่นนานมากเนี่ยนะแต่ว่าจากการศึกษาพุทธวงศ์เนี่ยนะทำให้เรารู้เหตุการณ์ในอดีตบ้างว่าในอดีตเมื่อ4อสงไขยที่แล้ว4อสงไขยแสนกัปที่แล้วมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น4องค์ถ้าหากว่าเมื่อ3อสงไขยแสนกัปที่แล้วมีองค์เดียวเมื่อ2อสงไขยแสนกัปที่แล้วมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น4องค์เมื่อ1อสงไขยแสนกัปที่แล้วมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น3องค์เมื่อแสนกัปที่แล้วมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นพระองค์เดียว เมื่อ 30,000 กัปที่แล้วมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น2พระองค์เมื่อ 1,800 กัปที่แล้วมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น3พระองค์เมื่อ94กัปที่แล้วมีพระองค์เดียว เมื่อ92กัปที่แล้วมี2พระองค์ เมื่อ91กัปที่แล้วมีพระองค์เดียวเมื่อ31กัปที่แล้วมี2องค์กัปนี้มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นรวมทั้งหมด5พระองค์ผ่านไป3เหลือ1เนี่ยนะของเราก็มาปลายองค์ที่4เนี่ยนะ รุ่นปลายฝนเนี่ยนะ เหลือแต่น้ำหมอกน้ำค้างไม่มากนัก ฟังธรรมปัจจุบันนี้ก็คล้ายกับฟังจากน้ำหมอกน้ำค้างนะไม่ใช่ฝนแท้เหมือนกันนะ ทำบุญตามสมควรแก่บุญเนี่ยนะจะไปโทษใครก็ทำบุญมาเท่าใดมันก็ได้รับเท่านั้นละมั้ง นะไปโทษดินฟ้าอากาศโทษฝนฟ้าโทษ นะก็ดีกว่าไม่ได้ฟังนะมีน้ำค้างเรียกว่าอะไรนะพอชุ่มลิ้นบ้างดีกว่าคอแห้งผากไม่มีอะไรเลยนะ ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับแบ่งพระธาตุเนี่ยนะ ก็จะได้กล่าวอีกครั้งหนึ่งนี้ก็มาดูเกี่ยวกับปกิณกะตามอรรถกถาก่อน ปกิณกะของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเรียกว่าเวมตะ พูดถึงเวมตะความแตกต่างของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่ความแตกต่างกันอยู่8อย่างด้วยกัน คือพระพุทธคุณเนี่ยไม่แตกต่างกันอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสาธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาเนี่ยสิ่งเหล่านี้ไม่มีความต่างกันเลย แต่มีความแตกต่างกันเกี่ยวกับเรื่องรูปธรรมทั้งหลายเช่น อายุมัตตะเนี่ยนะอายุของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ก็ต่างกัน ประมาณนะ เรียกว่าประมาณของพระพุทธเจ้าก็ต่างกัน กุละเวมตะตระกูลก็ต่างกันปทานะเวมตะความเพียรก็แตกต่างกัน รัศมีเวมตะรัศมีแตกต่างกันญาณเวมตะ ก็คือยานพาหนะที่ออกบวชก็ต่างกันโพธิเวมตะต้นไม้ที่ตรัสรู้ก็ต่างกันโพธิปลังกะเวมตะก็คือ โพธิบัลลังก์เนี่ยนะก็แตกต่างกันอธิบายตามลำดับว่า ชื่อว่าอายุเวมตะความแตกต่างกันแห่งพระชนมายุก็คือพระพุทธเจ้าบางพระองค์มีพระชนมายุยืนนานมากนะบางองค์ก็มีพระชนมายุสั้น อย่างเช่นพระพุทธเจ้า9พระองค์นี้คือทีปังกรโกนทัญญะอโนมัทสีปทุมะปทุมุตระอัฏฐทัสสีธรรมทัสสีสิทธัตถะติสสะ พระพุทธเจ้าเหล่านี้มีพระชนมายุประมาณในยุคมนุษย์เกิดแสนปีแต่อายุจริงๆของพระองค์ก็ 80,000 ปี แต่ว่าพระองค์เกิดในยุคมนุษย์อายุ แสนปี พระพุทธเจ้า7พระองค์คือพระพุทธเจ้ามังคละสุมนะโสภิตะนารทสุเมธสุชาตะปิยทัสสีปุตสะพระองค์เหล่านี้มีพระชนมายุ 90,000 ปีอายุจริงก็ประมาณ 72,000 ปี นะส่วนพระพุทธเจ้าสององค์ก็คือเรวตะและเวสสภูมีพระชนมายุทั้งหมด 60,000 ปีนะก็ 48,000 ก็ถอยหลังโดยลำดับนะ ส่วนพระพุทธเจ้าวิปัสสีมีพระชนมายุ 80,000 ปี พระพุทธเจ้าพระองค์เหล่านี้คือสิกขีกกุสันทะโกนาคมนะกัสสปะ สิกขี 70,000 ปีกกุสันทะ 40,000 ปีโกนาคมนะ 30,000 ปีกัสสปะ 20,000 ปี ส่วนพระชนมายุของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราเนี่ยน้อยเกิดในยุค100 ปีเนี่ยนะของเราแหมถ้าเกิดในยุค100 ปีก็ดีใจปัญหาไม่ถึงอีกสิเนี่ยนะ ประมาณอายุเนี่ยนะ เรียกว่าอายุไม่มีประมาณอายุของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย คือความแตกต่างกันเนี่ยเนื่องจากว่ากรรมที่ทำให้อายุยืนอายุสั้นเนี่ยแตกต่างกันอันนี้เรียกว่าความแตกต่างแห่งอายุเพราะว่าบารมีของพระพุทธเจ้าองค์ใดมาแก่กล้าในยุคใด หรือว่าพระองค์ได้สร้างบุญมาที่จะทำให้อายุยืนหรืออายุสั้นนั่นเอง ส่วนอย่างที่ต่อไปนะประมาณเวมตะก็คือประมาณก็คือความสูงความต่ำของพระพุทธเจ้าแต่ละองค์ พูดเฉลี่ยโดยปกตินะแต่ถ้าวัดกันจริงๆก็พระพุทธเจ้านั้นวัดกันไม่มีจบมีสิ้นว่าสูงเท่าไหร่กันแน่ นะแต่นี้ถ้าพูดถึงประมาณแบบทั่วๆไปเนี่ยนะ แตกต่างกันก็คือบางพระองค์เนี่ยสูงบางพระองค์ต่ำจริงอย่างนั้นพระพุทธเจ้าทีปังกรเรวตะปิยทัสสีอัตตทัสสีธรรมทัสสีปิยทัสสีมีสรีระสูง80ศอก พระพุทธเจ้าโกณทัญญะมังคละนารทสุเมธะพระวรกายสูง88ศอก แหมพวกเราเกิดในสมัยคนแคระเลยนึกไม่ออกนะ เราก็นึกว่าเห็นไหมแต่พวกยงบอกโอ้โหทำไมคนเนี่ยสูงจังเลยนะ มดมันเวลามดเนี่ยมันเงยขึ้นบูมองดูมนุษย์อะนะโอ้ยทำไมมนุษย์เนี่ยตัวสูงจังไต่ตั้งนานแล้วยังไม่ถึงไหนเลยเงี้ยนะ มดอาจจะคิดอย่างนี้บ้างนะพวกเรามันก็ตัวน้อยๆเนี่ยก็มันก็โอ้ยพระพุทธเจ้าทำไมสูงแท้เนี่ยนะก็มันคนแคระอ่ะ สมัยถ้าไปเกิดในยุคสมัยนั้นเนี่ยเขาไงเพราะว่าเขาว่าพวกเราพวกพิการแน่นอนเลยนะมันขาดสารอาหารอะไรเนาะทำไมมันต่ำจังเลยเงี้ยนะถ้าไปเกิดในยุคนั้นเนี่ยกลุ่มพิการนะ ถ้าอายุมากๆแล้วดูชราเขาเรียกอะไรก็คิดเอากันแล้วกัน นี่ต่อไปในสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่าสุมาณะนั้นพระองค์สูง90ศอกพระพุทธเจ้าโสภิตะอโนมัทสีปทุมะปทุมุตระปุสะมีสรีระสูง58ศอกพระสุชาตะพระองค์มีสรีระสูง50ศอกพระพุทธเจ้าสิทธัตถะติสสะเวสภูมีพระวรกายสูง60ศอก พระสิกขีพุทธเจ้ามีสรีระสูง70ศอกพระพุทธเจ้ากะกุสันทะโกนาคมนะกัสสปะ กะกุสันทะก็40ศอกโกนาคมนะ30กัสสปะก็20ศอกพระพุทธเจ้าของเราก็ยก18ศอก นะ คือจริงๆแล้วพระองค์ก็สูงกว่าคนปกติ พระองค์จะเด่นกว่าคนปกติเยอะเลย แม้แต่ในสมัยเดียวกันนะสมัยพุทธกาลเนี่ยนะ ส่วนตระกูลนี้ก็แตกต่างกัน นะว่า พระพุทธเจ้าบางพระองค์ก็เกิดในตระกูลกษัตริย์บางพระองค์ก็เกิดในตระกูลพราหมณ์ก็คือบอกว่าถ้าพระพุทธสมัยใด เขานับถือพราหมณ์มากพระพุทธเจ้าก็จะเกิดในตระกูลพราหมณ์ พระพุทธเจ้า3องค์ที่ผ่านมาเกิดในตระกูลพราหมณ์ก็คือในกัปนี้นะกัปนี้3องค์ก่อนนี่เกิดในตระกูลพราหมณ์คือพระพุทธเจ้ากกุสันทะโกนาคมนะและกัสสปะ ส่วนพระพุทธเจ้าอีก22พระองค์ที่เหลือเกิดในตระกูลกษัตริย์ทั้งนั้นแม้แต่พระพุทธเจ้าของเรา โคตมะก็เกิดในตระกูลกษัตริย์พระพุทธเจ้าองค์ต่อไปนี่เกิดในตระกูลพราหมณ์ พระพุทธเจ้าเมตตยะเนี่ยนะเมตตยะเกิดในตระกูลพราหมณ์ ปทามตะปทานะเวมตะก็คือการบำเพ็ญเพียร ภาคเพียรในการเจริญโพธิปัจจยธรรมประธานก็คือเพียรละอกุศลเพียรเจริญกุศลเพียรเจริญโพธิปัจจยธรรมนั้นแต่ละองค์ก็แตกต่างกันนะแล้วแต่ว่าอินทรีย์ตอนออกบวชนี่แก่กล้าไม่เท่ากัน ความแตกต่างแห่งการตั้งความเพียรเนี่ยนะรวบรวมโพธิปัจจยธรรมก็คือพระพุทธเจ้าทีปังกรโกณทัญญะสุมาณะอโนมัทสีสุชาตะสิทธัตถะกะกุสันทะพระองค์บำเพ็ญเพียร10 เดือน ใช้เวลา10 เดือนรวบรวมโพธิปัจจยธรรม ของเราเนี่ยถ้าทำถูกเนี่ยนะคูณ10ก็ยอมเหมือนกันนะ ส่วนพระพุทธเจ้ามังคละสุเมธติสะและสิกขีนั้นบำเพ็ญเพียรอยู่8 เดือน พระพุทธเจ้าเรวตะ7 เดือนโสภิตะ4 เดือนปทุมะกับอัฏฐทัสสีและวิปัสสีครึ่งเดือน ส่วนพระพุทธเจ้านารทะปทุมุตระธรรมทัสสีและพระพุทธเจ้ากัสสปะโอ้สบายมาก7 วัน นะสบายกว่าเพื่อนเลยนะ7 วันเนี่ยนะมีอยู่4 องค์ด้วยกัน ส่วน6 เดือนล่ะ6 เดือนก็คือมีอยู่คือ4 องค์นะปิยทัสสีปุสะเวสภูโกนาคมนะ6 เดือน พอมาถึงพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยโหเพิ่มบวกคูณ10หมดเลยนะพระพุทธเจ้าของเราบำเพ็ญเพียรอยู่6 ปี นานมากเลยนะ อันนี้เรียกว่าความแตกต่างกันของการรวบรวมโพธิปัจจยธรรมประธานเวมตะประธานก็คือเพียรในการเจริญกุศลเพียรในการละอกุศลรวบรวมพุทธการกธรรมเพื่อเป็นพระพุทธเจ้า ส่วนรัศมีเนี่ยนะความแตกต่างแห่งพระฉัพพรรณรังสีรังสี6ประการที่แผ่ซ่านจากพระวรกาย ได้ยินว่าพระพุทธเจ้าพระนามว่ามังคละมีรัศมีแห่งสรีระแผ่ไปหมื่นโลกธาตุ สว่างที่สุดเลยนะ จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าทุกองค์เนี่ยจะให้สว่างเหมือนกันทำได้หมดแต่ว่า แล้วแต่อัธยาศัยของบางองค์บางองค์ก็มีอัธยาศัยมากอย่างเช่นพระพุทธเจ้ามังคละ ส่วนพระปทุมุตตระ12โยชน์วิปัสสี7โยชน์สิกขี3โยชน์กกุสันทะ10โยชน์ส่วนพระพุทธเจ้าของเราก็วานหนึ่งโดยรอบส่วนพระพุทธเจ้านอกนั้นไม่แน่นอนแล้วแต่จังหวะว่างั้นนะแล้วแต่ความเหมาะสมแล้วแต่การและสมัยว่าสมัยไหนควรจะรัศมีไกลหรือใกล้นั่นเอง ก็คือแล้วแต่ว่าสัตว์จะสำเร็จประโยชน์เพราะการแผ่ฉับพลันรังสีของพระองค์หรือไม่ นะจะได้รับประโยชน์คือบรรลุมรรคผลหรือไม่ไม่ใช่ว่าแม้อยากไปเที่ยวที่ไหนก็เปล่งแสงไปเรื่อยนะไม่ใช่ลักษณะนั้นนะ ส่วนญาณเวมตะเรียกว่ายานที่พระองค์ออกบวชนะพระพุทธเจ้าบางองค์ก็ออกบวชด้วยยานช้างบางองค์ก็ยานม้าบางองค์ก็ยานรถบางองค์ก็เดิน นะบางองค์พระองค์ก็เดินไปบางพระองค์ก็ปราสาทเนี่ยนั่งอยู่บนปราสาทปราสาทเคลื่อนไปเอง บางองค์ก็ไปด้วยวอเป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างพระพุทธเจ้าทีปังกรสุมนะสุเมธาปุสสะสิกขีและโกนาคมนะเนี่ยนะพระองค์ด้วยไปด้วยยานช้าง พระโกณทัญญะเรวตะปทุมะปิยทัสสีวิปัสสีและพระกกุสันทะไปด้วยยานคือรถ พระมังคลสุชาตะอัฏฐทัสสีติสสะพระโคตมะของเรานี่ไปด้วยยานม้า อโนมทัสสีสิทธัตถเวสภูไปด้วยวอ นะพระนารทะไปด้วยพระบาทคือเดินไป พระโสภิตะปทุมุตระธรรมทัสสีและพระกัสสปะไปด้วยปราสาทเนี่ยนะเรียกว่าเข้าฌานออกจากฌานน้อมไปบวชก็ปราสาทเหาะพาไปเลยเนี่ยนะ มีบุญมาก แต่ว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์นี่มีบุญเนี่ยนะ แต่บางท่านก็ไปด้วยเครื่องบินเนี่ยนะแต่ว่าก็กลับมานะ ไปยังไงก็กลับมาอย่างนั้น ก่อนกลับมาเรียนพระไตรปิฎกต่อเรื่องเนาะ นั่งเครื่องบินไปบวชทำท่าจะดีแล้ว เกือบดีเลยนะ เกือบดีกับเกือบตกเอาไหน เอาเกือบตกดีกว่านะ ส่วนต้นไม้ที่ตรัสรู้เนี่ยนะต้นไม้เป็นที่ประดิษฐานที่พระองค์ตรัสรู้เนี่ยนะแตกต่างกันนะ ที่ประทับนั่งนะ สถานที่ตำแหน่งอาจจะที่เดียวกันแต่ว่าต้นไม้ที่ประทับนั่งตรัสรู้แตกต่างกัน ก็คือพระพุทธเจ้าทีปังกรมีโพพฤกษ์ต้นไม้ที่ตรัสรู้ชื่อว่าต้นกปิตนะคือต้นมะขวิด พระพุทธเจ้าโกนทัญญะต้นสาลกัลยาณีหรือที่เรียกว่าขานางนะ ส่วนพระพุทธเจ้ามังคละสุมาณเรวตะโสภิตามีต้นไม้ชื่อว่าต้นนาคะคือต้นกากระทิง พระพุทธเจ้าอโนมัทสีต้นอัจฉุนะเนี่ยหรือต้นกลุ่ม พระพุทธเจ้าปทุมะและนารทะมีต้นโพพฤกษ์ชื่อว่ามหาโสนะหรืออ้อยช้างพระพุทธเจ้าปทุมุตระมีต้นไม้ชื่อว่าสลละหรือสาละ พระพุทธเจ้าสุเมธะมีต้นไม้ชื่อว่านีปะหรือกระทุ่ม พระพุทธเจ้าสุชาตะนี่ต้นไผ่ ปิยทัสสีชื่อว่าต้นกกุทะคือต้นกลุ่ม อัฏฐทัสสีต้นจำปาธรรมทัสสีต้น ซองแมวแดงเนี่ยนะ บางท่านก็บอกว่าต้นอะไร ต้นมะพร้าวก็มี พระพุทธเจ้าสิทธัตถะบอกว่าต้นกันนิกาพระพุทธเจ้าติสสะต้น ประดู่หรือว่าอัสนะหรือต้นประดู่พระปุสสะต้นมะขามป้อมพระพุทธเจ้าวิปัสสีแคฝอยพระพุทธเจ้าสิขีต้นกุมบกเวสภู นะต้นสาระ ปุณดริกะเนี่ยนะพระพุทธเจ้าสิขีเนี่ยหมายถึงมะม่วงนะ ปุณดริกะหมายถึงมะม่วงอรรถกถาอธิบายเป็นมะม่วงหมดเลย นะส่วนพระพุทธเจ้าเวสภูนั้นต้นสาละกกุสันทะต้นศึก โกนาคมนะต้นอุทุมพรหรือต้นมะเดื่อพระพุทธเจ้ากัสสปะต้นไทรพระพุทธเจ้าของเราก็คือต้นโพใบ ส่วนความแตกต่างแห่งโพธิบัลลังก์นะถ้าพระพุทธเจ้าพระองค์ใหญ่โพธิบัลลังก์ก็กว้างพระพุทธเจ้าพระองค์ไม่ใหญ่ก็โพธิบัลลังก์ก็แคบลงมา แตกต่างกันอย่างนี้คือพระพุทธเจ้าทีปังกร พระพุทธเจ้าเรวตะปิยทัสสีอัฏฐทัสสีธรรมทัสสีและวิปัสสีมีบัลลังก์อยู่53ศอกนะความกว้างของบัลลังก์ ส่วนพระโกณทัญญะมังคละนารทสุเมธะมีบัลลังก์57ศอก ของพระพุทธเจ้าสุมาณะมีโพธิบัลลังก์60ศอกพระพุทธเจ้าโสภิตะอโนมทัสสีปทุมะ ปทุมุตตระพุทธะมีโพธิบัลลังก์38ศอกพระพุทธเจ้าสุชาตะ32ศอก พระพุทธเจ้าสิทธัตถะติสสะเวสภู40ศอก พระพุทธเจ้าสิกขี32ศอกพระพุทธเจ้ากากุสันธามี26ศอกโกนาคมนะ20ศอกพระกัสสปะ15ศอกพระพุทธเจ้าของเรา14ศอก แต่ตอนนี้เขาไปปูไว้เท่าไหร่รู้ไหม กว้างประมาณสักเมตรยาวสัก2เมตรได้ เขาทำแท่นให้ดูนะทำแท่นโชว์อ่ะที่เขาปูดาวเรืองโชว์ตรงนั้นนะ กว้างสักเมตรหนึ่งยาว2เมตร นะแท่นที่เราไปดูตอนนี้นะ ส่วนสถานที่4แห่งที่พระพุทธเจ้าไม่ละเลยเนี่ยนะหมายว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์เนี่ยจะต้องมาใช้สถานที่4แห่งนี้เหมือนกันก็คือ1โพธิบัลลังก์ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ไม่ละเนี่ยนะหมายความว่าในกัปใดตรงไหนเป็นที่โพจุดใดเป็นจุดโพธิบัลลังก์พระพุทธเจ้าองค์หลังๆก็มาตรัสรู้ณจุดนั้นเป็นสถานที่แห่งเดียวกัน นะอย่างเช่นเน้นในกัปนี้นะพระพุทธเจ้ากกุสันทะโกนาคมนะกัสสปะ โคตมะและพระเมตยะข้างหน้าต่อไปก็ตรัสรู้บริเวณเดียวกันเนี่ยนะเพราะฉะนั้นใครไปไหว้ก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้า5องค์ได้เลย อิติปิโสเอาไว้5ครั้งเลยถูกนะบอกอิติปิโสครั้งที่1ให้พระพุทธเจ้ากกุสันทะว่างั้นอิติปิโสครั้งที่2พระพุทธเจ้าโกนาคมนะอิติปิโสครั้งที่3พระพุทธเจ้ากัสสปะถ้าอิติปิโสครั้งที่4พระพุทธเจ้าของเราอิติปิโสครั้งที่5เพื่อพระพุทธเจ้าข้างหน้าองค์ต่อไปเมตยะเนี่ยนะ หรือไม่ไปสวดไว้28พระองค์ก็ได้นะสวดเท่าไหร่ก็ได้เอาพระพุทธเจ้ามีพระคุณหาที่สุดไม่ได้นะ ส่วนสถานที่ประกาศพระธรรมจักรก็เหมือนกันสถานที่เดียวกันก็คือณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ส่วนสถานที่พระองค์ ไม่ทรงละก็คือสถานที่เหยียบพระบาทครั้งแรก ก็คือใกล้ประตูสังกัสสนครที่พระองค์เสด็จลงจากเทวโลกเนี่ยนะจากดาวดึงส์ ส่วนไม่ทรงละอีกที่หนึ่งก็คือที่ ขาเตียงนะขาเตียง4แห่งณบริเวณพระคันธกุฎีณเชตวัน แล้วแต่ว่าวิหารใหญ่หรือวิหารเล็กนะแต่ว่าเตียงนี่ก็จะขาเตียงก็จะอยู่ที่เดียวกันนั่นแหละ แม้แต่พระวิหารก็ไม่ละ วิหารไม่ละแต่ว่านครเนี่ยละ นครเนี่ยไม่แน่นะนครบางทีอาจจะอยู่ที่เหนือที่ใต้ออกตกก็ได้หมดแหละรอบแต่ว่าบริเวณวัดเนี่ยต้องเป็นตำแหน่งที่เดิมโดยเฉพาะพระคันธกุฎีเนี่ยที่เดิม แต่ว่าบริเวณวัดบางทีอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยนะ เมืองสาวัตถีอยู่ทิศเหนือวัดเชตวันอยู่ทิศใต้ บางพระองค์เนี่ยเมืองอยู่ทิศตะวันออกบางพระองค์เมืองอยู่ทิศตะวันตกบางพระองค์เมืองอยู่ทางทิศเหนือก็แล้วแต่ นะไม่แน่นอน ทีนี้เกี่ยวกับฤกษ์ใครขออภัยเรื่องสหชาติก่อนนะสหชาติอย่างพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยมีผู้ที่เกิดพร้อมกันเนี่ยไม่ใช่เกิดครรภ์เดียวกันนะหมายความว่าเกิดเวลาเดียวกันนี่อยู่7ท่านด้วยกัน คือ1พระมารดาพระราหุลก็เกิดพร้อม2พระอานนท์3พระฉันนะ4พระยามาคันตกะ5หม้อขุมทรัพย์6โพธิบัลลังก์7พระกาลุทายีถ้ารวมกันทั้งหมดก็เป็น8นะ8ทั้งหมดนะแต่ว่านับเรียกว่าถ้านับบอกสหชาติของพระพุทธเจ้าก็แปลว่าอย่านับพระพุทธเจ้าเนี่ยนะบอกมีเพื่อนอยู่7คนถ้ารวมกับตัวเองก็ต้องเป็น8สินะแต่บอกว่ามีเพื่อนอยู่7นี่ก็ลักษณะเดียวกัน